สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะหวานมาแล้วค่ะ episode นี้นะคะหวานก็มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกท่านค่ะที่ชอบนะคะเรื่องของสามก๊กก็หวานก็ชอบนะคะ แล้วก็จริงๆก็อ่านจบไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่แล้วนะคะช่วงวัยรุ่นค่ะก็อ่านเพื่อความบันเทิงอีกเช่นกันนะคะก็คืออ่านแล้วมีความเพลิดเพลินแล้วก็อ่านก็ต้องอ่านหลายรอบนิดนึงเพราะว่าภาษาอ่านรอบแรกก็คือบางทีก็ไม่เข้าใจนะคะก็เล่มที่อ่านก็จะเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะก็ชื่อต่างๆก็จะคุ้นเคยกับ พวกเราคนไทยดีนะคะเวลาเรียกนะคะแต่เวลาที่ตอนนี้หวานขึ้นไปอ่านบนเว็บไซต์ของประเทศจีนนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นภาษาจีนกลางกันบางทีก็จะงงเหมือนกันอย่างเช่นชื่อของท่านโจโฉก็จะเป็นท่านเฉาเฉาใช่ไหมคะโอ้ชื่อภาษาภาษาจีนกลางนะคะอืมชื่อเฉาเฉาภาษาไทยมันไม่ค่อยดีนะเฉาเฉาแต่จริงๆแล้วภาษาจีนก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะไม่ได้มีความหมายว่าเหี่ยวเฉาอะไรแบบนี้นะคะก็สำหรับประเด็นของ episode นี้หวานอยากจะพูดถึงท่านหมอค่ะท่านหมอฮวาถัวหรือว่าฮูโตนะคะซึ่งเป็นท่านหมอที่มีความมั่นใจในฝีมือของตนเองมากเลยนะคะเท่าที่อ่านเรื่องราวของท่านหมอเนี่ยคือก็อ่านแล้วก็มีความคิดนะคะมีคำถามต่อไปคือหวานสงสัยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านหมอนะคะฮูโตเนี่ยได้เปิดกระโหลกของท่านโจโฉจริงๆก็คือได้ผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะของท่านโจโฉเพื่อรักษาไอ้โรคปวดหัวเรื้อรังนะคะให้กับท่านโจโฉจริงๆเนี่ยไอ้อาการปวดหัวของท่านโจโฉเนี่ยมันจะหายได้หรือไม่นะคะเพราะว่าพวกเราต้องไม่ลืมว่าสมัยก่อนนู้นนะคะก็นานมาแล้วแต่ว่ามีท่านหมอท่านนี้แหละค่ะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องราวของการผ่าตัดสมองออกมานะคะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะแพทย์นะคะที่เป็นศัลยกรรมสมองก็สามารถที่จะผ่าตัดเปิดสมองได้แล้วนะคะสำหรับมนุษย์นะคะแล้วก็สามารถที่จะรักษาโรคได้ตั้งหลายๆโรคนะคะที่เกี่ยวกับ ระบบประสาทแล้วก็พวกเนื้องอกอะไรอย่างนี้นะคะบนบนบนสมองนะฮะทีนี้ค่ะในประเทศจีนนะคะประวัติศาสตร์ไอ้สมัยโบราณของประเทศเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าก็มีคนดังมากมายนะคะแล้วก็นอกจากนี้หนึ่งในอาชีพที่ที่มีคนดังแต่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะก็คืออาชีพแพทย์นี่แหละค่ะหายากสุดๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ซุนสื่อเหมียวนะคะหรือว่าจะเป็นจางจงจิ้งแล้วก็มีท่านฮูโตนี่แหละค่ะมีไม่กี่คนนะคะถ้าถ้าพวกเราชอบอ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เราก็จะรู้ว่าดังจริงๆอ่ะในสาขาแพทย์นี่มีไม่กี่คนจริงๆค่ะซึ่งทุกคนนะคะต่างก็ทำหน้าที่ของตนก็คือเพื่อที่จะช่วยชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะทั้งจากภัยสงครามแล้วก็ที่เป็นบาดเจ็บธรรมดาหรือว่าของเชื้อพระวงศ์อะไรอย่างนี้นะคะโดยที่ก็มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะอันยอดเยี่ยมแล้วก็ความสำเร็จต่างๆก็เอาไว้ให้ลูกหลานในชนรุ่นหลังได้อ่านกันนั่นเองเพราะว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์มันก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะทีนี้ในช่วงของสามก๊กเนี่ยค่ะท่านฮูโตเนี่ยก็ถูกได้รับการแนะนำเอาง่ายๆคือท่านไม่ได้อยู่ๆแล้วไปไปสมัครใจหรือว่าเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปทำการผ่าตัดนะคะให้กับ ท่านโจโฉแต่ว่ามีคนแนะนำว่าเออท่านหมอท่านนี้นะฮูโตเก่งมากๆเลยนะคะก็สามารถจะมารักษาอาการปวดศีรษะให้กับท่านโจโฉได้ค่ะแต่ว่านะคะท่านโจโฉน่ะไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อนะคะแล้วก็ยิ่งได้ฟังวิธีการที่ว่าจะทำการผ่านะคะกะโหลกเปิดออกมาเพื่อรักษาอะไรอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้ท่านโจโฉซึ่งเป็นคนที่ขี้หวาดระแวงอยู่แล้วนะคะ คือเอ่อหวานเนี่ยชอบท่านโจโฉนะแต่หวานชอบแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็มีข้อเสียเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ชอบท่านโจโฉเนี่ยมากที่สุดละค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้ท่านโจโฉไม่เชื่อค่ะซึ่งก็เป็นธรรมชาติของท่านอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้ ความโชคร้ายอ่ะมันไปตกอยู่ที่ท่านหมอเฉยเลยค่ะก็คือท่านหมอก็ถูกแบบจับส่งเข้าไปอยู่ในคุกเลยนะคะแล้วก็โดนเหมือนกับว่าถูกทรมานแล้วก็ถูกขังลืมไปเลยจนตายไปในคุกอะค่ะชีวิตของนายแพทย์คนเก่งคนหนึ่งนะคะต้องไปตายในคุกทีนี้เราก็จะเห็นว่าท่านฮูโตเนี่ยจริงๆแล้วนะคะคือเท่าที่อ่านมาคือท่านเป็นคนที่มั่นใจในทักษะทางการแพทย์ของเขาเองมากๆเลยค่ะและเขาก็มั่นใจด้วยว่าถ้าเขาได้ทำการผ่าตัดนะคะเปิดกะโหลกศีรษะให้กับท่านโจโฉแล้วเนี่ยเขาจะสามารถรักษาอาการปวดหัวของโจโฉได้นะคะ <laughs> หวานว่าเขาต้องมีความมั่นใจค่ะแล้วพวกเราล่ะคะถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆอะค่ะพวกเราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะก็สำหรับหวานนะคะหวานคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าในสมัยสามก๊กคือมันก็เก่ายาวนานเกินไปนะคะบริบททางสังคมในยุคนั้นแล้วก็ภาวะการแพทย์นั้นเรียกได้ว่าคือมันก็ยังล้าหลังอยู่มากๆเลยค่ะดังนั้นแม้ว่าท่านเนี่ยค่ะฮูโตนะคะจะได้เดินทางไปทั่วใต้หล้าในตอนนั้นแล้วเนี่ยก็แล้วก็ได้ศึกษาวิธีการรักษาแล้วก็วิถีทางแพทย์สมุนไพรอะไรต่างๆมามากมายแม้กระทั่งเขาก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ก่อกำเนิดนะคะเรื่องของการผ่าตัดขึ้นมาด้วยในสมัยนั้นเลยนะคะสามก๊กเลยค่ะแต่ว่าโอ้โหการเปิดนะคะการผ่าตัดเปิดสมองศีรษะก็ยังเป็น เป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีใครได้เคยทำมาก่อนเลยนะคะ แล้วนี่ก็เหมือนกับเคสที่จะเอาท่านโจโฉมาเป็น เป็นหนูทดลองยานะคะ แล้วก็โครงสร้างของสมองมนุษย์นั้นมันก็ซับซ้อนค่ะ แม้กระทั่งการแพทย์แผนปัจจุบันก็ต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์แล้วเอ็กซเรย์อีกนะคะ ก็คือต้อง ต้องมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างดี แล้วก็การผ่าตัดจะต้องได้รับการวางแผนแล้วก็รอบคอบ ก็มันจะนับประสาอะไรในยุคสามก๊กในสมัยนั้นที่มันล้าหลังนะคะ เพราะฉะนั้นหวานก็เลยคิดว่าถ้าท่านฮูโตเนี่ยเปิดกะโหลกจริงๆแล้วสำหรับท่านโจโฉเนี่ยท่านโจโฉจะต้องตายแน่ๆเลยนะคะ โจโฉเนี่ยท่านก็มีประวัติของโรคไอ้ปวดหัวเนี่ยมาอย่างยาวนานจนจนเรียกได้ว่ามันเป็นโรคเรื้อรังอยู่ติดตัวกับท่านเลยนะคะ แล้วท่านก็ต้องดื่มซุปอะไรนะซุปพวกสมุนไพรแล้วก็ยาแผนโบราณอะไรต่างๆมามากมายแล้วแต่มันก็ช่วยไม่ได้เอาจริงๆค่ะที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ก็คือการผ่าตัดอันนี้แม้ว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบแบบเปิดนะคะ แต่คือจำเป็นก็ต้องฟักพักฟื้นสักระยะหนึ่ง ซึ่งท่านโจโฉท่านพักฟื้นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าท่านยุ่งมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นว่ากิจวัตรประจำวันแล้วก็ความคิดความอ่านของท่านโจโฉคือเรียกได้ว่ายุ่งกับชีวิตประจำวันของตัวเอง แล้วก็ ฝักใฝ่ โฟกัสอยู่แต่ความฝันน่ะ เอาง่ายๆค่ะ ความฝันในชีวิตของเขาเป้าหมายที่มันยังไปไม่ถึงคือยังไม่เป็นจริงนะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านโจโฉตัดสินใจที่จะลงไปนอนเพื่อจะพักรักษาตัว หรือว่าเพื่อฟื้นตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับข้อนี้นะคะ ก็สิ่งนี้ค่ะก็เป็นผลนะคะทำให้การผ่าตัดถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆมันก็ต้องแย่ลงแน่นอน เพราะว่าผู้ป่วยมีความกังวลเรื่องการทำงาน แล้วก็ไม่ต้องการที่จะพักนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้นะคะถ้าเราคิดมาคือพลิกมาอีกมุมหนึ่งนิดๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าท่านฮูโตเนี่ยได้ใช้ทักษะทางการแพทย์อันนี้จริงๆนะคะ ก็คือการผ่าตัดแบบเปิดกะโหลกเนี่ย <laughs> เปิดศีรษะนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าสำเร็จน่ะถ้าเกิดมันสำเร็จขึ้นมาล่ะคะ ก็เคสนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเคสแรกเลยท่านโจโฉก็จะเป็น <laughs> คนแรกที่แบบทำให้ประสบความสำเร็จอย่างที่วงการแพทย์นะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เอ้ย ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นอะไรนะสมบัตินะคะ เป็นคุณประโยชน์ให้กับมนุษยชาติเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าการเสียชีวิตของท่านโจโฉเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อวิชาชีพแพทย์ค่ะ อันนี้ก็คือคิดอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามท่านโจโฉเขามีอำนาจเยอะค่ะในสมัยนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมตายแน่นอน แล้วก็เพราะความที่ไม่ยอมที่จะหยุดที่จะเดินไปตามความใฝ่ฝันของตนนะคะ แต่ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะรักษาตนเองนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ทางท่านหมอฮูโตเนี่ยเสนอว่าจะนำมาใช้ในการผ่าตัดให้กับท่านโจโฉมันก็คือเรียกได้ว่า ขวานค่ะ ขวานอันคมกริบและฆ่าเชื้อโดยการลนไฟนะคะ <laughs> เออ สุดยอดค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ทุกท่านที่ฟังหวานอยู่นะคะ คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าถ้าท่านหมอนะคะ ฮูโตเนี่ยได้แบบทำการรักษาด้วยวิธีที่เขาแนะนำท่านโจโฉจริงๆเนี่ย ท่านโจโฉจะรอดไหมคะ ก็คุยกับหวานได้นะคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อน แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ